ออกเดินทางตามแนวของ Navigator อันนี้ก็ปกติอยู่ นี่ ระยะทางการเดิน 10 กิโลนะครับ เบิ่งการแต่งตัวเพิ่น <laughs> หอยอ้วนต้นเอ็นเตียนนี่ <laughs> ลงมวยนำ <laughs> เฮ้ย ย่างไกลเลย โอ้ย การเตรียมตัว การเตรียมอุปกรณ์สัมภาระเพิ่น หอยอ้วนต้นเอ็นเตียนอยู่ <laughs> ไปครับพี่น้อง ภูผาด่าง หรือว่าภูหินด่าง บุณฑริกนะครับ จากอุทยานกรมป่าไม้ มาย่างเล่นชมวิว ชื่นชมบรรยากาศ บรรยากาศกับพวกเรานะครับ ไปครับ เส้นทางยังอีกยาวไกล ไปกัน มาแล้วนะครับ นักเทรคกิ้ง บรรยากาศร่มรื่นดีขนาดเลยครับ เขากำลังตัดถนนใหม่เด้อ ระยะทางประมาณ 10 กิโลนะครับ เขากำลังทำถนนใหม่นะครับ อันนั้นย่างมาถ่าไผดอกครับผม ไปเลือดๆของเพิ่นไป ถนนกำลังใหม่ ขึ้นขึ้นลงลง บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่นตลอดเส้นทางเลย ไปครับ ผ่านไป 1 กิโล แก่งวังแสงนะครับ เส้นทางขึ้นภูหินด่าง อำเภอบุณฑริกครับ ต่อเขตชายแดน สปป.ลาว กับการเดินทางของพวกเรานะครับ เราเดินทางจากวนอุทยานไปยังภูหินด่างนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังดำเนินการทำถนนสวยๆ ให้เรามาท่องเที่ยวกันนะครับ ของเรานะครับ
แค่นี้นะครับ
ครับผม 9 กิโลครึ่งแล้วครับ อีกนิดเดียวก็ถึง ถนนพระศิวะ เดินทางมาฮอด จุดสิ้นสุดของถนนภูหินด่างแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเส้นทางเท้านะครับ อีก 1.8 กิโล จอดรถไว้นี้นะครับแล้วย่างไป ลงไปนี่ก็จะเป็นแซลำดวนนะครับ น้ำตกแซลำดวนอยู่ตั้งแต่200 เมตรอ้าวครับหน้าฝนเป็นตะมาเที่ยวครับน้ำตกหลาย
เนี่ยมอไซค์ขึ้นสบายครับผม
ๆเออซอนเตสเรามาได้สบายเลย
ขึ้นเลยนี่ครับขึ้นไปเลย
สายชิว
เป็นไม่ใหญ่นะ
โอ้ย ไปครับ อีก 1.5 กิโล ถึงภูหินด่าง อาจจะประมาณ 4 โมงครึ่งฮอด
ลานหินปุ่มบ่
ลานหินแตก ขอแสดงความยินดีด้วย คุณมาถึงแล้ว
แค่จุดนี้มีเจ้าหน้าที่นะ
ไม่มีหรอก ของนักท่องเที่ยวนี่แหละ นี่แหละเขาเรียกภูหินด่าง นี่ไง ภูหินด่าง มาถึงแล้วนะแผ่นดินสปปลาว ถึงแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือหลักเขตประเทศไทยนะครับ เรามาถึงแล้วโอ้โหว่าแต่หลงทาง เกือบถอยกลับแล้ว นี่คือหลักหมุดประเทศไทยนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งสปปลาวนะครับ เป็นแห่งสันปันน้ำ อันนี้คือหลักเขตประเทศไทยนะครับ โอ้ยเป็นเส้นทางที่เหมาะสำหรับการมาเดินป่าเทคกิ้งกำลังพอดีเลยนะครับ สวยงาม สวยงามมาก เอาครับ ขอวางกระเป๋าก่อนหนักแฮง เช้าแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ
ต้องเห็นซูมใกล้แล้วมันถึงจะเห็นพระอาทิตย์
ตอนนี้แหละขึ้นสวย จ้าแล้วอ่ะ
อ๋อ นี่เต็มดวงเลย พี่ พี่ ขยับมาตรงนี้หน่อย พี่น้อง
เดี๋ยว
ขยับมาตรงมุมนี่ เดี๋ยวจะเอาพระอาทิตย์กับรูปพี่พอดีมันเข้ากัน แสงมันเยอะไง ถ้าแสงพระอาทิตย์มันออกเยอะ มันแบบถ่ายไม่ได้ ถ่ายไม่เห็นพระอาทิตย์เต็มดวงไง
ภูหินด่างนะครับ แบบพาโนรามาเลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวโจ สอง